คลิปนี้ก็จะมาใน EP ที่ 6 นะคะ 90 วันอันตราย แน่นอนค่ะ 90 วันนี้แหละค่ะที่เกี่ยวข้องกับการที่จะสร้างคนสร้างงานสร้างธุรกิจนะคะ 90 วันมันเป็นช่วงแรกช่วงเริ่มต้นนะคะ เป็นช่วงเรียนรู้นะคะ และก็พัฒนาให้รอบด้านนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่จะต้องฝึกฝน ฝึกตน ฝึกนิสัยให้เคยชินและต่อเนื่องนะคะ 90 วันนี่แหละค่ะ เป็นตัวเลขพิพากษานะคะ เป็นตัวเลขกำหนดชะตากรรมนะคะ ฝึกในทางที่ดีก็ได้ดี ฝึกในทางที่ชั่วก็ได้ชั่วไปเลยนะคะ สมใจแท้แน่นอนนะคะ ธุรกิจนี้ก็เหมือนกันค่ะ ข้อแรกของเรานะคะ ต้องให้โอกาสตัวเองนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินตัวเองเร็วเกินไปนะคะ ขอให้คุณอยู่ให้ผ่าน 90 วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าคุณคือเพชรหรือกรวดนะคะ ฉะนั้นนะคะจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่เราจะต้องฝึกฝนฝึกตนนะคะ ต้องศึกษาให้แตกฉานนะคะ ก่อนที่จะออกสนามรบนะคะ เช่นเดียวกับการที่ติดกระดุมเม็ดแรกนะคะ ถูกเม็ดต่อไปก็จะถูกและง่ายขึ้นนะคะ ธุรกิจนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เริ่มต้นให้ถูกนะคะ กับคนที่เขาสำเร็จแล้วนะคะ อดทนให้มากพอนะคะ ความสำเร็จคุณต้องคว้ามันได้แน่นอนนะคะ 90 วันอันตรายเป็นช่วงเวลาลับคมขวานนะคะ ไม่ใช่เวลาออกไปตัดต้นไม้ทำลายป่าในขณะที่ขวานยังทู่อยู่นะคะ ขอให้ทุกคนก้าวผ่าน 90 วันอันตรายนี้ไปให้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ